ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights 2 กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตทีมกันหน่อยสำหรับพลังทีม 165,780 แต่เห็นถึงพลังแบบนี้นะครับแต่ก็สู้คนที่มีพลัง120,000 130,000 140,000ไม่ได้บางทีม ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights 2 Ragnarok X Next Generation Ragnarok Origin Genshin Impact Blue Archive และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างที่สามารถเติมได้ ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ Facebook PowerPay เพื่อใช้บริการกันได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay อารีนาณปัจจุบันของผมเนี่ยก็จะอยู่ rank Grand คะแนน 5,159 แต่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ผมขึ้นไปถึง 5,500 ได้อยู่นะครับเรียกได้ว่าก็ค่อนข้างหืดขึ้นคออยู่เหมือนกันนะ ขึ้นยากมากๆ คือณปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังไม่ได้สัตว์เลี้ยงแดงนะ ขนาดตั้งแต่ทำคลิปอีช่วงนั้นมา แล้วช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวัน กะจะเอาสัตว์เลี้ยงแดงก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับอย่าว่าแต่สัตว์เลี้ยงแดงเลย เครื่องประดับระดับตำนานบวกเขาก็ไม่ drop ให้ผมเหมือนกันนะครับ ก็ให้ดูก่อนนะครับ มีเท่าเดิมเลยนะครับ ไม่ได้มีเพิ่มเติม อาจจะต้องรอพวกแพ็กเกจหรือกิจกรรมอะไรภายในเกม หรืออาจจะต้องรอดวงดีๆ แต่ก็จะมีเพิ่มเติมนะครับในส่วนของประดับชิ้นนี้มา แหวนแห่งเวลาที่ย้อนกลับ เป็นแหวนของเซตคำสาบานแห่งการย้อนเวลา เมื่อโจมตีปกติจะขจัดผลที่เป็นประโยชน์ในอัตรา 12.5% รวมทั้งลดพลังโจมตีและพลังป้องกันของเป้าหมาย 5% เป็นเวลา 5 วิ ซึ่งเอาจริงๆเซตนี้นะครับถือว่าค่อนข้างดีนะ คือ 3 ชิ้นเนี่ยเราจะได้ถึง 50% นะครับในการที่จะขจัดผลที่เป็นประโยชน์แต่มันไม่ได้ไง <laughs> ประดับตายเกิดยังไม่ได้เลยครับ นอกนั้นก็จะประดับหน้าตาเหมือนเดิมจากที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ ส่วนตัวละครที่พลังทีม 160,000นะครับก็จะมาจากอุปกรณ์ที่สวมใส่เพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยผมเริ่มจะข้ามเต็มแล้วนะ อย่างสไปซ์ณปัจจุบันเนี่ยผมจะใส่เซตเพิ่มเลเวล3ชิ้นใส่ลด cooldown 2ชิ้นนะครับ ก็เน้นเอาข้าม 5 ขั้นมาก่อนที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของการบวกเนาะ แล้วก็ลูดี้นะครับ ผมเนี่ยได้ทำการอัปเกรดในส่วนหัวไปบวก 20 แล้ว เสื้อบวก 20 แล้ว รองเท้าข้าม 3 นะครับ ถุงมือจริงๆเนี่ยสามารถข้ามได้ 3 อยู่นะ แต่ยังไม่ได้ข้ามนะครับ ตายเป็นตำนานบวกไปก่อน คิดว่ายังไงตัวละครก็ตายอยู่ดีนะครับผม ในส่วนของเดลโลนตอนนี้ผมอัปเกรดถึงเลเวล 46 เป็นที่เรียบร้อย หมวกเนี่ยทำการข้ามขีดจำกัด 4 เสื้อยังไม่ได้ข้ามนะครับ ถุงมือก็จะเป็นระดับตำนานบวกข้าม 1 ขั้น รองเท้าข้าม 2 ขั้นนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นไอรินจักรพันธ์ดีๆแห่งความอมตะ หลักๆ 4 ตัวละครที่ผมใช้ในการ PVP ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือเอาจริงๆทีมนี้นะสามารถสู้ได้หลายทีมเลยบอกไว้ก่อน แต่แค่ถ้าเราเจอคนที่มีประดับระดับตำนานบวกเยอะมากกว่า ตายเกิดสัก 2 ชิ้นเนี่ยเราก็สู้ไม่ได้แล้ว ถ้าเราไม่มีเหมือนเขาหรือมากกว่าเขานะครับแล้วก็ที่พลังทีม160,000เนี่ยก็จะมาจากในส่วนของพลังศักดิ์สิทธิ์พลังศักดิ์สิทธิ์ของผมเนี่ยก็ได้อัปเกรดเลเวล10นะครับไป 5 ช่องที่ติดนะโอ้โหเรียกได้ว่ากดนานเหมือนกันนะครับกว่าจะติดบางอันเนี่ยยังอยู่เลเวล8อยู่เลยนะกดแล้วกดอีกก็ยังไม่ขึ้นนะครับ <laughs> ก็มีติดเลเวล10นะครับก็จะเป็นพลังโจมตีพลังป้องกันความเสียหาย critical นะครับเลือด SP โจมตีต่อเนื่องผลที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าการอัพ1เลเวลขึ้นเลเวล10เนี่ยถึงแม้ว่าจะติดยากนะครับแต่ให้พลังสูงมากๆและสำหรับศักยภาพของตัวละครสไปเนี่ยผมอัพพลังโจมตีเลเวล15นะครับป้องกัน12 SP 13 รูดี้เนี่ยก็เป็นพลังป้องกัน 15 SP 15 พลังโจมตี 11 แต่ถ้าเป็นเดลโลนพลังโจมตี 15 พลังป้องกัน 12 SP 12 ไอรีนพลังโจมตี 14 นะครับพลังป้องกัน 12 SP 12 นี่แหละก็คือข้อมูลของทีมณปัจจุบันนะครับผมส่วนพลังต่อสู้บัญชีโดยรวมเนี่ยก็จะอยู่ที่1.2 ล้านเนาะงั้นเดี๋ยวลองไปลองอารีนากันหน่อยนะครับแผนที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นแผนเดิมเลยนะครับรูปแบบยุทธวิธีผมลองไปใช้รูปแบบอื่นแล้วคือการที่เราไม่มีสัตว์เลี้ยงแดงเนี่ยมาแก้สถานะหรือจะเป็นเครื่องประดับเนี่ยโอกาสติดสถานะเราเยอะมากเราแทบไม่ได้ตีเลยนะครับถึงแม้ว่าเราจะใช้รูปแผนที่จะช่วยให้เราเนี่ยโจมตีได้ไวมากขึ้นก็ตามแต่แล้วก็อีกครั้งนะครับต่อให้เราใส่แบตเตอรี่เพิ่มพลังป้องกันเพิ่มอัตราบล็อกมากขึ้นเอาจริงๆก็ไม่ได้ถึกมากมายขนาดนั้น <laughs> ต้องบอกว่าไม่ถึกเลยดีกว่านะครับเหมือนไม่ค่อยเห็นผลฉะนั้นผมก็จะเลือกใช้เป็นแบบนี้นะครับมีลดพลังโจมตีของเป้าหมายกะให้รูดี้เนี่ยได้ยืนนิดนึงซึ่งรูดี้ของผมเนี่ยก็จะเป็นรูดี้ธรรมดาอยู่นะครับเปิดก็ยังไม่ออกนะรูดี้ตำนานบวกเห็นแล้วก็เหนื่อยใจเหมือนกันอ่ะลองต่อสู้กันเลยดีกว่านะครับ กับทีมณปัจจุบันนะครับ จะได้ดูนะครับว่าทีมไหนเราสามารถสู้ได้บ้างทีมไหนไม่สามารถสู้ได้บ้าง ทีมนี้หลักๆก็จะแพ้ไปที่ไอรีนจักรพรรดิกับแคร์ ที่แพ้เป็นเพราะว่าเขาจะมีพวกประดับอมตะ แต่บางทีมเนี่ยก็จะสู้ง่ายเลยนะครับ อันนี้ถือว่าได้อยู่นะ มีอมตะนะครับ บึ้ม ถ้าไม่ตายติดอัมพาตด้วย เรียบเราน่าจะเรียบ skill ไปปึ๊บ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  แล้วก็ขจัดผลที่เป็นประโยชน์ ถือว่าได้เรื่องนะฮะชนะอยู่เกือบแพ้แล้วไหมล่ะ ใน rank เนี่ยจะให้ดูระดับพลังก่อนนะครับก็อยู่ประมาณ 140,000มีผมน่าจะเป็น 165,000 อยู่คนเดียวนะ <laughs> นี่คนหนึ่งอันดับที่13แต่เราไม่น่าจะเจอคนนี้นะ อ่ะลองกดไปเรื่อยๆจำชื่อไว้แล้วกันนะ พลังเยอะแต่คะแนนไม่ขึ้นเศร้าใจจะขึ้น 5,500 แต่ละอาทิตย์ช่างยากเย็นเหลือเกินโอ้เขามีสัตว์เลี้ยงวาเดอร์ด้วยต้านทานความเสียหาย2วิและยังมีคารินด้วยนะไม่ค่อยได้เห็นนะครับคนใช้คารินใน rank นี้สไปยังถึก เดี๋ยวโลนเขามีอมตะนะครับเราค่อยๆเคลียร์ไปเอ้ยทำงานอยู่นะใช่ไหม ระดับตำนานบวกที่ใส่ให้เอริน ขจัดผลที่เป็นประโยชน์ในอัตรา 12% ติดไหมเนี่ย โอ้แทงเยอะแล้วเนี่ย เรียกได้ว่าไม่ติดเลยนะฮะ ค่อนข้างติดยากนะครับ ตะกี้ได้ผลของ skill สไปด้วยนะ กดไปต่อ เจอไซอินนะครับกับแคลร์ โอกาสแพ้น่าจะอยู่ประมาณ 70% มีสัตว์เลี้ยงแดงนะครับเป็นคารินเขาสามารถชุบได้นะแต่ใช้ไปแล้วนะครับเรียบร้อย ตัวเรายืนแทงยืนถึกไป ลูดี้เนี่ยใส่เซตบล็อกถือว่าถึก พอสมควรเลยนะ ในบางจังหวะ ถ้าไม่เจอรถเกาะ จนเกินไปนะครับ สีอินเอาเรื่องครับ โอ้โห ยังมีเกิดยังมีเกิด แต่ก็เรียบร้อยเท่านั้นอยู่ดีนะครับ ไปกันต่อนะครับคะแนนตอนนี้เราอยู่ 5,187 แล้ว ฝั่งตรงข้ามนะครับโอ้มีมิดเวลเวต น่าสนใจ มี2ตัวมาร์คเป้าเดลโรนนะครับ มิดเวลมีอัมตะแต่เรียบร้อยนะครับเจอไอรินขจัดผลที่เป็นประโยชน์ มีอมตะ2ชิ้นเลยนะโอ้มีตายเกิดด้วยโอ้โห เกิน ทำไมอ่ะ เราอยากจะ drop สักเส้น2เส้นไม่ได้เลยนะ <laughs> จะ2อาทิตย์แล้วนะเนี่ยให้เรามาอีกสักเส้นนี้ก็จะจับมากๆถ้าเป็นตายเกิดนะ รอบนี้เจอลาเชลนะครับแค่ สัตว์เลี้ยงนะครับ ต้านความเสียหายอยู่นะ แต่ลูดี้น่าจะแตกหายไปเลยครับโดน skill เดียว อันนี้น่าจะได้เรื่องฮะ เดี๋ยวโลนใส่ skill ไป ติดอมตะของสไปร์ ไอรินจักรพรรดิ ไอรินจักรพรรดิตายไปแล้ว ตื่นขึ้นมา โอเคนะครับขึ้นสู่คะแนน 5,200 แล้วนะครับบวกเดี๋ยวเราไปดูในช่วงคะแนน 5,200 กันสักหน่อยนึงว่าเขามีพลังกันเท่าไหร่ 5,200 นี่รู้สึกจะมี 160,000 ขึ้นแล้วนะครับบางคนก็อยู่ที่ 130,000 140,000 มี 150,000 นะครับ 160,000 มี 170,000 ด้วย ก็ตีว่ามี 160,000 ไม่เยอะ หลักๆเลยก็คืออยู่ในช่วง 150,000 มาลองดูกันว่าเรายังไปรอดอยู่หรือเปล่านะครับสัตว์เลี้ยงเป็นหมิงนะฮะที่เอาหมิงมาไม่ใช่อะไรนะครับเอามาขจัดผลที่เป็นโทษนะ พวก debuff เนี่ย อาจจะช่วยไม่เยอะ แต่ก็น่าจะไหวอยู่ แข็งนะครับ ล้างสถานะไปสไปซ์เจอติด ล้มอีก แย่แล้วลูดี้เราไปแล้ว โอ้มีอมตะลูดี้มีอมตะ <laughs> ขจัดผลเร็วสไปเดอร์แบ็ก เอาหวดเข้าไปครับเรียบร้อย ตีว่ายังได้กดกันต่อนะครับ รอบนี้จะหมิงนะฮะ โอ้หมิงมาเดอร์รูดี้สไปร์ ทีมนี้สวยงาม สัตว์เลี้ยงแดงด้วย รูดี้ของเรายังไม่ตายครับนิดนึง ถ้ายื้อได้อีกสักนิดนึงจะดีมาก โอ้โห ยังได้อยู่อันนี้เป็นทีมเมตาเก่านะครับกดกันต่อครับสู้ชนะเราก็ต้องสู้ต่อไป สู้แพ้เราก็ต้องยอมถอย <laughs> เอาเพชรเอาที่เอาได้ไปก่อน รูดี้จะยืนได้ไหม โห skill เดียวหายไปเลยนะครับ เจอ skill ของวาเดอร์ ปักดาบค่อนข้างแรง ไอรินเกิดมา เดี๋ยวสไปตัวเดียวนะครับ โอเค ได้อยู่ การต่อสู้ arena แบบนี้ต้องพึ่งดวงด้วยนะคือต้องลุ้นว่า AI เนี่ยเขาจะออก skill ยังไง skill มันเหมือนกัน แต่รูปแบบการต่อสู้อ่ะบางทีมันไม่เหมือนกัน ต่อให้เราสู้คนคนเดียวกัน บางรอบอาจจะแพ้บางรอบอาจจะชนะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีอยู่นะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะมี skill ของพวกตัวละครพวกเนี้ย <laughs> ติดมาโอ้ยโชคดีนะครับรอบนี้ไอรินแทงขจัดผลที่เป็นประโยชน์ ล้าง buff ได้นี่หายเลยเห็นไหมครับถ้าได้อย่างเงี้ยประดับเซตเนี้ยอีกสัก2ชิ้นนะครับขจัด 50% ผมว่าเล่นมันเลยนะต่อให้ไม่มีประดับอมตะหรือประดับตายเกิดก็ตาม ถ้า drop ได้นะ ซึ่งประดับชิ้นนี้นะครับผมไป drop ได้มาจากฟิวด้าสมบัติเนี่ยแหละ รอบนี้นะครับเจอหมิง วาเดอร์นะสไป เห็นทีมแบบนี้น่าเล่นนะ สงสัยต้องไปจัดบิลลองดูฝั่งตรงข้ามนะ แต่ก็เรียบร้อยนะครับ เหลือสไปละ ไอรีนโจมตีต่อเนื่องขจัดไหมโอกาสติด 10% โจมตีธรรมดาไป เรียกได้ว่าหวังพึ่งค่อนข้างยากนะครับไม่ค่อยติด ถ้าไม่มีไอรินนี่แย่เลยเราก็ตีครบ10รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้ผมสู้ประมาณ48รอบชนะ36แพ้12อย่างที่เห็นนะครับว่าพลังทีมณปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ 165,000 เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าสัปดาห์นี้ผมจะขึ้น 5,500 ได้อีกไหมคือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเกือบจะขึ้นไม่ได้นะครับ เกือบจะเสียเข็มขัดไปซะแล้ว เพราะว่าเจอแต่ละคนเนี่ยสู้ยากมากๆ ต่อให้เจอพลังแค่140,000ก็ตาม รอบหน้าเดี๋ยวผมพาไปสู้ด้วยเซอินแล้วกันนะครับ พอดีผมทำเซอินมาเลเวล 50 แล้ว น่าจะเป็นตัวล่อ damage ได้ชั้นดีเลยนะครับ ส่วนมิดเวเวตเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาทำเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับ พาเพื่อนๆมาดูการอัปเดตทีมว่ามีความคืบหน้ายังไงบ้าง ยังไงก็ฝากเกมนี้กันไว้ด้วยนะครับกับ Seven Knights 2 ลิงก์ดาวน์โหลดเกมก็อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย